เจ้าร้ายกาจมาก อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิ ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ถ้วยสมบัติทอง
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ถ้วยสมบัติทอง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน
สุดยอดไปเลย
เงินทองไหลมา
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้ ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
หลบยังไงก็หลบไม่พ้น ถูกยิงโดนแล้ว
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย
ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอั ดับหนึ่ง เจ้ารอก่อนเถอะข้าจะกลับไปฟ้องหัวหน้า
รักนิรันดร์ อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน ไว้ชีวิตด้วยเถอะ อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
ยอมรับความหวาดกลัวในใจเจ้าซะเถอะ